กินข้าวค่ะยายดอกไม้กินข้าวแล้วเร็วยายกินข้าวก็ไรนะ แกงไร
มาละ
มันละ เม่นชวนเขากินกันมั่งแล้วนะคนอยู่เยอะแยะเนี่ย
มากินข้าวกันเถอะ
กินข้าวด้วยกันเถอะเร็วใครจะกินข้าวเขายายก็มาเนี่ยนี่ ต้มมันละมีแค่นี้เนี่ยวันนี้ก็ไข่เค็ม ฉันก็ยุ่งอยู่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว นี่อ้าวนี่น้ำถ้วยยายเป้าก็เดิด น้ำถ้วยยายเป้าเขาอร่อยนะเนี่ยทุกคนเขาขายอยู่ตลาดบึงพระ นี่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เปลี่ยนจานนะคะหลายคนบอกว่าอาจารย์ข้าวให้ยายสวยๆหน่อย ก็เลยเปลี่ยนให้เนี่ยไม่รู้ชอบเปล่าก็ไม่รู้ ชอบไหมยาย ชอบ <laughs> นี่มันละนิ่มๆไข่เค็ม ไข่เค็มใช้แย่เนี่ยไม่ใช่ใช้ยา ใช้แย่ซื้อจากตลาดบึงพระ เค็มใช้แย่บึงพระ <laughs> ไม่ใช่ใช้ยา <laughs> ใช่ไหมยายอร่อยเขาก็อร่อยนะคะไข่เค็มซื้อมาจากบึงพระค่ะ อร่อยไหมคะคุณยาย มีคนเขาถาม
อร่อย
อร่อย กินเยอะๆ เมื่อเช้ากินอะไรไปมั่งแล้วเรา ไม่ได้กิน เมื่อคืนตีหนึ่งบอกหิวข้าวอ่ะ <laughs> เมื่อคืนตีหนึ่งบอกยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวยี่ดอกไม้อ่ะ ไม่ไหวแล้วเงี้ย กินกับเยอะๆด้วยไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียว
มาก
อ๋อต้องกินกับเยอะๆยาย นะไข่เค็ม ไข่เค็มใช้แย่ นั่น วันนี้ก็คึกคักเสียงดังหน่อยนะคะบ้านฉันน่ะ ทำน้ำพริกกันบ้านยายดอกไม้ทำน้ำพริกขายเด้อใครสนใจจะซื้อน้ำพริกก็ดูช่องทางการสั่งหน้าโปรไฟล์นะมี ID อยู่นะ add ID มาได้นะคะ เนี่ยวันนี้ยุ่งไงก็เลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวให้ยายดอกไม้กินทุกทีจะสำรับนี่จะเต็มเพียบ วันนี้มีแค่นี้แน่พอกินไหมยายแค่เนี้ย พอ ยายบอกพอแค่นี้ก็เหลือเฟือ กินไม่เยอะทุกคน ต้องคอยตักกลับให้ มะระนิ่มๆ เออ อ้าว ลืมบอกไป มะระนี่ฉันก็ไม่ได้ต้มเองนักนะ ซื้อมา ซื้อจากตลาดบึงพระ นี่ น่ากินทั้งเขาอะ ถุงละ 30 บาท มีสามชิ้น กับข้าวตลาดบึงพระนะคะ บึงพระ 100 ปีนะคะทุกคน กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย ทุกร้านเลย ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ ตลาดเช้าบึงพระ 100 ปีนะคะ มีทั้งของสด มีทั้งกับข้าวสำเร็จ เยอะแยะไปหมดค่ะ ผลหมากรากไม้นะคะ เยอะแยะค่ะ ตลาดสดนะคะ ตอนเช้านะคะ ตลาดนัด 100 ปีบึงพระค่ะ ฉันไปทุกวัน ใครอยากเจอฉันนะคะ ไปตลาดนัด 100 ปีบึงพระค่ะ เจอฉันทุกวันนะคะ เกือบทุกวัน บางทีฝนตกไม่ไป ไปเจอกันได้ค่ะ ฉันก็จะไปหาซื้อผักซื้อปลาทุกวันค่ะ ไปหากับข้าวกับปลาให้ยายกิน ฮะ พอ กินแค่นี้เหรอ โอ้โห เหลือหน่อย เอา กินมะระอีกคำ เนี่ย มันจะได้ท้องไม่ผูกยาย จะได้ไม่ต้องกินยาระบาย กินมะระไปเลย เออ นั่นเชียว อิ่มแล้วใช่ไหม ตอนเช้ายายกินกล้วยไปหนึ่งลูกไงทุกคน แล้วก็เอนชัวร์ไปหนึ่งแก้ว ตอนนี้ก็เลยกินข้าวไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ 9 โมง 13 นาทีทุกคน วันนี้กินข้าวไวด้วยเนาะ เพราะฉันก็ยุ่งๆ เอาข้าวให้ยายกินไวหน่อยวันนี้ ยายยังไม่ค่อยหิว ต่อด้วยขนมถ้วยยี่เป้านะคะ ขนมถ้วยยี่เป้าวัดอินทรีย์ค่ะ เขาก็ไปขายอยู่ตลาดเช้าบึงพระทุกคน เขามีขนมถ้วย มีข้าวเหนียวหน้าปลาหน้าสังขยา วันดีคืนดี บางทีเขาก็แกงบอนแกงขี้เหล็กนะยี่เป้าอ่ะ ของเขาอร่อยทุกคน นี่นะคะ ฉันก็ซื้อมาให้ยายกินบ่อย อร่อยไหมคะยาย อร่อยอะ เช็ดปากเช็ดคอ เดี๋ยวก็กินหยูกกินยา นี่ เออ โอเคนะคะ อ้าว พอนะคะ นี่ค่ะ โอเค เมื่อเช้ายายก็ให้ตังค์ฉันไปพันแล้ว ให้มาป่ะ ให้มาแล้วเหรอ โอ้โห วันนี้ฉันโชคดีนะทุกคน ได้ตังค์ต้องพันนู่นยายให้ โอ้โห เดี๋ยวจะไปซื้อทุเรียน อ้าว ทุกคนรับพรกันนะคะ เดี๋ยวยายก็จะให้ศีลให้พร เรามารับพรพร้อมๆ กันจ้ะ
อยู่ดีกินดีกันตลอดไป อะไรใหญ่ขัดข้องให้สิ่งนั้น ทองเงินไหลกองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล
สาธุ เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจยามเช้าของฉันวันนี้นะคะ ยายดอกไม้กินแล้ว อีกคนนี้ยายก็จะไปกิน อีกทีก็ตอนบ่าย 2ค่ะทุกคน บ่าย 2 โมงยายจะกินเอนชัวอีกหนึ่งแก้วนะคะ อาหารเสริมนะคะ แล้วก็จะกินข้าวเย็นก็ประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ 5 โมงเย็นหรือ 5 โมงครึ่งนะคะ ก็จะกินแค่นี้ค่ะ บางทีกลางวันบ่ายๆ ก็อาจจะมีขนมผลไม้บ้างเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ทุกคน ยายจะกินอาหารเสริมวันละสองแก้วเป็นหลักใหญ่ทุกคน ส่วนข้าวก็จะแค่นี้นะคะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะคุณยาย
อิ่มแล้ว
โอเค พักผ่อนได้ อ้าว กินยา เช้านี้จะต้องกินยาอะไร
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้
อ้าว จำไม่ได้แล้วจะกินได้ไงงั้นน่ะ ยาความดันใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ ความดัน 1 เม็ด แล้วก็วิตามินบี 1 เม็ดใช่ไหม โอเคค่ะ กินยานะคะ นี่ นี่ค่ะ ยายแหง่นค่ะ ชื่นใจไหมจ๊ะ
พอแล้ว
ชื่นใจไหม นี่ ยายจะร้องเพลงไหม ไม่ร้องนะคะ วันนี้ยายไม่ร้องนะคะ